บทสรุป เคล็ดลับ สู่ผลลัพธ์ตลอดกาล มีนิทานสอนใจของกรีกโบราณที่รู้จักกันว่าเป็นปรัชญาภาษา หรือโซไรพาราด็อกซ์ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับผลที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำอันเล็กน้อยที่เกิดขึ้นซ้ำๆมากพอ ปรัชญาข้อหนึ่งกล่าวว่าเงินหนึ่งเหรียญสามารถทำให้ผู้ใดร่ำรวยได้หรือไม่ ถ้าคุณให้เงินสิบเหรียญแก่ใครสักคน คุณคงไม่คิดว่าใครคนนั้นร่ำรวยแน่ แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินอีกทีละสิบเหรียญไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่ง คุณคงต้องยอมรับว่าไม่มีใครรวยได้ ถ้าไม่เริ่มจากเงินเพียงหนึ่งเหรียญนั้น เราก็สามารถอธิบายด้วยหลักการเช่นนี้กับนิสัยเล็กๆได้เหมือนกันครับว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่าง จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้หรือไม่ ดูเหมือนจะไม่ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่ง คุณจะต้องยอมรับว่าชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปจากการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนั้น เป้าหมายของการปรับเปลี่ยนอุปนิสัยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงครั้งเดียว แต่นับเป็นพันๆครั้ง มันคือผลรวมของพฤติกรรมเล็กๆที่สะสมรวมกัน นิสัยแต่ละอย่างของคุณคือรากฐานสำคัญของชีวิตคุณทั้งชีวิต ในตอนเริ่มต้นนั้น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อาจดูไม่มีความหมายอะไร เพราะถูกกลืนหายไปโดยภาพรวมของระบบ เช่นเดียวกับเหรียญเพียงเหรียญเดียวที่ไม่ทำให้คุณรวยขึ้นมาได้ การเปลี่ยนแปลงจากการนั่งสมาธิเพียงหนึ่งนาที หรือการอ่านหนังสือหนึ่งหน้าทุกวัน ก็ดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความแตกต่างที่มองเห็นได้ชัดเจนอะไรเลย แต่เมื่อคุณค่อยๆเพิ่มระดับชั้นของความเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆ ตราชั่งชีวิตคุณก็จะเริ่มขยับ ความก้าวหน้าแต่ละครั้งก็เหมือนกับการค่อยๆเทเม็ดทรายลงไปในจานด้านหนึ่งของตราชั่ง จนตราชั่งค่อยๆเอียงเข้ามาข้างที่คุณต้องการ ในที่สุดเมื่อคุณทำจนติดเป็นนิสัย และรู้สึกได้ว่าการทำสิ่งที่ดีๆ อย่างต่อเนื่อง กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิม ระบบการสร้างนิสัยโดยรวมก็จะเทน้ำหนักมาสนับสนุนคุณ แทนที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางตัวคุณ เนื้อหาตลอดเล่มนี้ทำให้เรารู้สึกรับรู้เรื่องราวมากมายของผู้คนที่อยู่ในระดับสุดยอดของวงการต่างๆ เราเรียนรู้เรื่องราวของนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทอง ศิลปินที่ได้รับรางวัล ผู้นำทางธุรกิจ หมอที่ช่วยชีวิตคน และนักแสดงตลก ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ต่างก็ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการเริ่มต้นฝึกนิสัยเล็กๆ มาช่วยหล่อหลอม และพัฒนาความสามารถให้เกิดความเชี่ยวชาญ และพาตัวเองก้าวกระโดดไปสู่ระดับสุดยอดในสายอาชีพนั้นได้ในที่สุด แต่ละคน แต่ละทีม และแต่ละบริษัทที่เรานำเสนอในหนังสือนี้ ต่างพบเจอสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ในที่สุดแล้วก็ก้าวหน้าไปในทิศทางเดียวกัน จากความมุ่งมั่น สู่การค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และไม่ย่อท้อ ความสำเร็จไม่ใช่เป้าหมายให้ไขว่คว้า หรือเป็นเส้นชัยให้วิ่งเข้าหา แต่เป็นระบบของการพัฒนา เป็นกระบวนการที่ต้องกลั่นกรอง ปรับปรุงอย่างไม่หยุดยั้ง ในบทที่หนึ่งผมได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณพบความยุ่งยากลำบากในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปัญหาไม่ใช่ตัวคุณ แต่ปัญหาคือระบบของคุณ นิสัยเสียที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะคุณไม่อยากเปลี่ยน แต่เป็นเพราะคุณมีระบบที่ผิดพลาดในการที่จะเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้ ผมหวังว่าสิ่งตรงกันข้ามจะเป็นเรื่องจริง ด้วยกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งสี่ข้อนี้ จะทำให้คุณมีเครื่องมือและกลยุทธ์ที่ใช้สร้างระบบที่ดีขึ้น และหล่อหลอมนิสัยให้ดีขึ้นกว่าเดิม บางครั้งนิสัยบางอย่าง สมองเราก็จดจำได้ยาก คุณจึงต้องทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนเข้าไว้ บางครั้งคุณไม่รู้สึกอยากจะเริ่มลงมือทำ คุณจึงต้องทำให้นิสัยนั้นน่าดึงดูดใจ ชวนให้อยากทำในหลายๆ ครั้ง คุณอาจพบว่าการทำนิสัยบางอย่างมันเรื่องยากเกินไป คุณจึงจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ และบางครั้งคุณก็ไม่รู้สึกอยากทำนิสัยนั้นๆอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะต้องทำให้นิสัยนั้นเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งคุณทำแล้วมีความสุข นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีคำตอบที่ถาวร เมื่อไรก็ตามที่คุณต้องปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปอีก คุณสามารถหมุนวนสับเปลี่ยนกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงสี่ข้อนี้ จนกว่าคุณจะพบกับกระบวนการใหม่ๆ ทำให้เห็นชัดเจน ทำให้น่าดึงดูดใจ ทำให้เป็นเรื่องง่าย ทำให้น่าพึงพอใจ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า และจงมองหาวิธีการที่จะทำให้ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมอ เคล็ดลับของการสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้คงอยู่ตลอดไปคือ การไม่หยุดพัฒนาครับ คุณสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้ เพียงแค่คุณไม่หยุดทำ คุณจะสร้างธุรกิจที่ให้ผลอันน่าทึ่งได้ ถ้าคุณไม่หยุดทำงาน คุณมีรูปร่างที่สวยงามน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเข้าคอร์สออกกำลังกาย คุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเก็บออม คุณจะสร้างมิตรภาพได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดใส่ใจห่วงใยคนอื่น นิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่ใช่การเพิ่มนิสัยใหม่ๆเข้าไป แต่เป็นการเพิ่มพูนที่ส่งผลทบทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือพลังของการกระทำเล็กๆ ผลจากการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่ส่งผลลัพธ์อันน่าทึ่งครับ